สวัสดีครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชม ติดตาม YouTube ช่องหมู เฮง เฮงฟาร์มนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม แม่เป็ดและลูกเป็ดแมนดาริน ของที่ฟาร์มนะครับ วันนี้มีลูกออกมาทั้งหมด 10 ตัว สีดำ7ตัว สีขาว3ตัว ซึ่งผมสงสัยว่าสีขาวเนี่ย อาจจะเป็นไข่ของอีกแม่หนึ่งมาไข่ใส่ไว้ เพราะว่าเป็ดแมนดาริน เขาบอกว่าเป็นเป็ดที่รักเดียวใจเดียวอยู่คู่ใครคู่มันนะครับผัวเดียวเมียเดียว ผมเลยสงสัยว่าระหว่าง แม่เป็ดสีขาวมาไข่ใส่ในรัง แม่เป็ดสีดำนี้ไว้กับ แม่เป็ดสีดำตัวนี้ไปผสมพันธุ์กับพ่อเป็ดสีขาว ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันคือข้อไหนกันแน่นะครับ เพราะว่าอีกรังหนึ่งมันมีแม่สีขาวออกไข่อยู่ เหมือนกัน ก็เลยสงสัยว่าแม่สีขาวคงจะแอบมาไข่ใส่ไว้ ในรังของแม่นี้อยู่หรือเปล่า หรือว่าแม่นี้ไปผสมพันธุ์กับพ่อขาวนะครับ ยังหา สาเหตุหรือว่าปัจจัยว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ ครับ แต่ที่ผมศึกษาหาข้อมูลมาก็คือเป็ดแมนดารินคือเป็น เป็ดที่รักเดียวใจเดียว และเป็นเป็ดที่สวยที่สุดในโลกนะครับ ก็ยังหา ข้อ หายสงสัยไม่ได้ เดี๋ยววันไหนมีข้อมูลเพิ่มเติม ผมจะมาอัปเดตแล้วก็มาลองให้เพื่อนๆที่ติดตาม ช่อง YouTube หมู เฮง เฮง ทุกท่านได้รับชมและรับทราบได้เป็นข้อมูลนะครับ แม่เป็ดเขาหวงลูกเขามากนะครับ เขาจะหวงเขาจะระแวง คนที่เข้าใกล้ แต่วันนี้เขาออกลงจากรังมาได้3วันแล้ว ก็เลยถือโอกาสให้เขา ดูแลลูก มา3วัน วันนี้ก็เลยเข้ามาดูในกรงของเขา ปกติอยู่เข้าใกล้ไม่ได้แล้วเขาจะ ทำเหมือนกับว่าเขาจะตาย เขาชักดิ้นผับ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 เลยนะครับ แล้วก็พาลูกหนี ตอนนี้ก็พยายามจะหนีนั่นแหละ แต่ก็เราอยู่พื้นที่ไม่กว้างสักเท่าไหร่ เขาก็เลยไปไม่ได้ ซึ่งอาหารการกินก็ผมให้กินแหนเป็ด แล้วก็ อาหารลูกเป็ด ทุกตัวดูแข็งแรงดี เป็ดเป็นสัตว์ที่ว่าตายยาก แข็งแรงมาก นี่นะครับ กำลังน่ารักน่ารักทุกตัวเลย เขาก็เชื่อฟังแม่เขานะเขาจะวิ่งตามแม่เขาตลอด ยังไงนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องหมู เฮง เฮงฟาร์มนะครับ YouTube นะครับก็ฝากติดตาม เดี๋ยวจะอัปเดตนะครับ พฤติกรรมการเป็นอยู่ของเป็ดแมนดารินซึ่งเป็น เป็ดต่างประเทศนะครับ ให้ท่านที่ติดตาม ได้รับทราบ ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับวันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 นะครับ วันที่ 8 เดี๋ยว เขาโตเขาใหญ่ก็จะมาอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมช่องหมู เฮง เฮงกดติดตาม เอาไว้นะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดจะได้รู้นะครับว่า เป็ดแมนดาริน เป็นแบบไหนโตแล้วเป็นแบบไหนนะครับมันเป็นเป็ดที่สวยที่สุดในโลกนะครับเป็ดแมนดารินซึ่งตัวเมียก็สีสันก็ไม่เท่าไหร่แต่ตัวผู้อ่ะสีสันสวยงามมากมีเสน่ห์สวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ตัวผู้ ที่เป็นทั้งสีธรรมดาแล้วก็สีขาวเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับไป เป็ดแมนดารินเป็นสัตว์ป่านะครับ เป็น นกเป็ดน้ำนะครับเป็นเป็ดน้ำ ที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ ของต่างประเทศนะครับไม่ได้เป็ดเลี้ยงแบบบ้านเราไม่ได้เป็ดไข่หรือเป็ดกาบกาบแบบบ้านเราเขาเป็น เหมือนกับนกนะครับเหมือนกับนกน้ำเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่เขาเอามาเลี้ยงเขาจะตัดปีก เพื่อป้องกันการบินหนี ซึ่งเป็ดที่ผมซื้อมาชุดแรกเขาก็ตัดปีกมานะครับ แต่ชุดที่ผมเพาะขึ้นมาแบบตัวนี้เนี่ยคือไม่ได้ตัดปีก เขาก็จะบิน ได้สบายๆเหมือนนกเลย ซึ่งระยะการบินของเขาไกลมากนะครับ บินได้แบบเหมือนนกเลยครับสบายๆเลย ดูครับ ตัวนี้ประมาณ5 เดือนนะครับกำลัง ถ้าเป็นนี่ก็กำลังแตกหนุ่มกำลังขนหนุ่มกำลังจะขึ้นนะครับตัวขาวที่คอมีสีน้ำตาลน้ำตาลก็คือมันตัวผู้นะครับ ตัวผู้ ซึ่งในรังนี้ก็มีแม่สีขาวอยู่นะครับ แม่สีขาว ออกไข่อยู่ประมาณ10 กว่าฟองนะครับ แล้วก็แม่สีน้ำตาลตัวนั้นนะครับ ไข่อยู่รังนี้รังตู้นี้นะครับเดี๋ยวเปิดตู้ให้ดูไข่สักหน่อยนึงแต่เขาก็ค่อนข้างที่จะระแวงปกติเขาเชื่องนะแต่วันสองวันนี้ผมมาเข้ามาเอาลูกเป็ดออกจากตู้อะ ในรังเขาแบบเนี้ยเขาเลยทำให้เขากลัวเขาเลยระแวงเดี๋ยวจะค่อยๆเปิด ให้ดูไข่นะครับ ถ้าไข่เนี่ยเราดูอย่างเงี้ย เรามองไม่รู้เลยว่ามีไข่ แต่เนี่ยเขา กลบเขาแอบไว้ อันนี้มีอยู่ 8 ฟอง แต่น่าจะไข่อีกนะครับในนี้คือไข่ ของเป็ดแมนดาริน นะครับ ซึ่งแม่ตัวนี้นะครับ แม่ตัวนี้ เวลาเขาออกไข่เขาจะหวงถิ่นหวงที่หวงรังเขามากนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ให้เพื่อนๆได้รับชม แต่เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube หมู เฮง เฮง ฟาร์มไว้ด้วยนะครับ ผมจะลง สัตว์ที่ผมเลี้ยงให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม ตัวนี้ สีสันนะครับ นี่คือเสน่ห์ของเป็ดแมนดาริน สีสันที่สวยงามเวลาเขาโตเต็มหนุ่ม โตเต็มวัยนะครับ สวยงามมาก นะครับ อันนี้สีป่าธรรมดา อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่ง จะแยกก็ออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นมีสีขาวเนี่ยสีขาวอย่างนี้ก็คือตัวผู้อย่างเงี้ยนะ ที่หน้าอกสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นตัวผู้นะครับ นี่นะครับคือความแตกต่างของสีแต่ละสี ตอนนี้ผมกำลังเพาะพันธุ์แล้วก็กำลังพัฒนา ให้ได้มีปริมาณเยอะๆนะครับ ตามคาเฟ่หรือก็ตามแหล่งท่องเที่ยวนะครับ สามารถเอาไปเลี้ยง ให้นักท่องเที่ยวได้รับชมดูแล้วสวยงาม ตอนนี้ผมจะทำกรงใหม่ อยู่อีกที่หนึ่งซึ่งพื้นที่ใกล้เคียงกัน ให้กว้างกว่าเดิมนะครับ ให้ความเป็นอยู่เขาดีกว่านี้อันนี้มันแคบไปแต่ว่า ร่มเย็นดี เพราะข้างบนนี้ผมปลูกเป็น กระทกรกไว้นะครับ กระทกรกให้มันร่ม แต่เป็ดเขาอยู่นานๆอ่ะ ควรที่จะให้โดนแดดบ้าง ได้ฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับ พวกไรพวกอะไรจะได้ไม่มีตรงนี้มันค่อนข้างที่จะทึบไป นะครับ ก็เหลือตรงนู้นแม่ลูกเขา แล้วก็ ตู้นี้ก็จะมีลูกมีไข่อยู่ ตู้นู้นก็กำลังมีไข่อยู่ ซึ่งเป็นแม่สีขาว เป็นพี่ของไอ้ขาวๆทุกตัวนี่แหละเป็นคอกน้องของพวกนี้ พวกนี้ ได้มา7ตัวคอกที่แล้ว นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือพี่ชายของไอ้10ตัวที่เมื่อกี้ครับเนี่ยเป็นคอกแรกเหมือนกันเป็นหนุ่มแล้วนะครับ เป็ดแมนดารินเนี่ยเขาจะมีลูกประมาณ 2 3 4 คอกต่อปีนะครับ ไม่เหมือนเป็ดบ้านเราที่ไข่ตลอด อันนี้เขามีฤดูวางไข่ เหมือนสัตว์ ป่าทั่วไปนะครับ ช่วงมกราจนถึง ช่วง ฝน พอช่วงฝนเขาก็จะผลัดปีกผลัดขน เขาก็จะพักการไข่ไปประมาณ 4-5 เดือน พอเริ่มเข้าปลายฤดูหนาว เขาก็เริ่มขนเต็มสมบูรณ์ เขาก็ จะเริ่มออกไข่กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เขากินอาหารเป็ด ได้สบายๆกินอาหารเป็ดไข่ของเรานี่แหละครับให้กินอาหารเป็ด ไข่ แล้วก็ ให้กินแหนเป็ดนะครับนี่ผมเอาแหนเป็ดมาโยนมาให้เขาเขาจะไซส์กินแบบเป็ดเลยนะครับ นี่ถือว่าดีนะครับเขายังไม่ดิ้นสักเท่าไหร่ เมื่อวาน ก่อนที่ผมเข้ามาเอาลูกเป็ดออกจากรังของเขาโอ้โหทุกตัวตื่นตระหนก ดิ้น เข้าไม่ได้แล้วนี่ถือว่าเขายังถือว่านิ่งแล้วนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามช่องหมู เฮง เฮงฟาร์มด้วยนะครับ ผมมีเก้งมีเนื้อทรายมีสัตว์ต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สัตว์พวกนี้ก็สามารถที่จะเลี้ยงเป็นอาชีพได้นะครับ ราคาคู่หนึ่งก็หลักหมื่นนะครับราคาค่อนข้างสูงอยู่ นะครับแต่ มาดูความสวยงามของเขาแล้วมันคุ้มนะครับมันดูสวยงามมีเสน่ห์ วันนี้เราจะปิดไลฟ์ด้วย กับ เจ้าโทนนะครับซึ่ง เป็นนก ปีนี้แล้วก็ได้มาแค่ตัวเดียวเป็นตัวผู้นะครับหล่อ หล่อมาก ฝากช่องหมู เฮง เฮงฟาร์มไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับมือใหม่นะครับมือใหม่หัดทำช่อง YouTube นะครับ มือใหม่ สำหรับวันนี้ก็ ขอเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับมีข้อมูลใหม่ๆ ผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันต่อไปนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายกาบกาบกาบ